ณพื้นดินถิ่นสวรรค์ ดินแดนแห่งฝันขวัญบุรีสีไทย แดนดอกเอื้องสมญานั้นเมืองเชียงใหม่งามมหาวิท
คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นหนึ่งในหกคณะในกลุ่มสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ
ยาลัยสถาบันใหญ่แห่งเรา งามไฟหินถิ่นประธานผู้พิงสถานเหมือนวิมาน
มีการจัดการศึกษา ในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก ทั้งหลักสูตรภาษาไทย และภาษาอังกฤษ มีศิษย์เก่าในภาคเหนือและภาคอื่นๆของประเทศ รวมทั้งในต่างประเทศมากกว่า หนึ่งหมื่น คน คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้มีการพัฒนาการในด้านการเรียนการสอน การวิจัย และการบริการวิชาการที่หลากหลายสาขาวิชา
รองดองแน่นเหนียวรักกลมเกลียวสัมพันธ์
ซึ่งจะมีการพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อตอบสนองความต้องการของสังคมอย่างแท้จริง
เลือดสีม่วงช้าง เพลิงหมายมั่นรุ่งโรจน์ความรู้สร้างสรรค์ให้เราซึ่งมั่นดำรง
หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ภาคปกติ การจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรประกอบไปด้วย กิจกรรมที่หลากหลาย ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่มีอุปกรณ์ และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ได้แก่ การเรียนในห้องเรียน การเรียนในห้องปฏิบัติการ และการฝึกปฏิบัติงานในสถานบริการสุขภาพและชุมชน
หลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลของคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็เป็นหลักสูตรที่ได้รับการรับรองจากสภาการพยาบาลให้ดำเนินการ อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็ผู้สำเร็จการศึกษาก็สามารถที่จะปฏิบัติงาน ใน ความรับผิดชอบของผู้ช่วยพยาบาล ในการจัดการศึกษาเนี่ยเราก็เป็นการจัดการศึกษาหนึ่งปีด้วยกันนะคะ แล้วก็มีลักษณะของการเรียนการสอนทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคฝึกปฏิบัติในห้องปฏิบัติการพยาบาล แล้วก็ห้อง ในสถานการณ์จริงที่จะได้รับการดูแลผู้ป่วยตามขอบเขตหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้ช่วยพยาบาลค่ะ
ค่ะสำหรับหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลของเรานะคะ ก็จะเรียนทั้งหมด หนึ่ง ปี ซึ่งเราจะแบ่งเป็น สาม ภาคการศึกษานะคะ ภาคการศึกษาที่ หนึ่ง ที่ สอง และที่ สาม ค่ะสำหรับภาคการศึกษาที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะเรียนภาคทฤษฎีค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะ ก็จะมีทั้งทฤษฎีในห้องเรียน แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ต้องฝึกปฏิบัติในห้องทดลองของเรานะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ให้นักศึกษาได้ ฝึกปฏิบัติกันก่อนที่จะไปฝึกปฏิบัติจริงในหอผู้ป่วยหรือว่าโรงพยาบาลต่างๆ ซึ่งเราก็ได้วางแผนให้กับนักศึกษาไว้แล้วนะคะว่าจะไปฝึกที่ไหนบ้างนะคะ เพื่อจะให้ดูแลผู้ป่วยจริงๆต่อไปนะคะ นี่หลักสูตรของเราก็มีความเข้มข้น แล้วก็มีสิ่งต่างๆที่นักศึกษาจะได้ปฏิบัติจริงหลายๆอย่างนะคะ เพื่อที่เราจะได้จบแล้วเนี่ยจะได้ทำหน้าที่บทบาทผู้ช่วยพยาบาลอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นที่ต้องการมากๆเลยนะคะ ของทั้ง ในตลาดทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่ หรือว่าที่จังหวัดลำพูน หรือทั่วๆไปนะคะ ทั้งโรงพยาบาลของรัฐ และโรงพยาบาลเอกชน นักศึกษาก็จบแล้วเนี่ยก็มีงานทำกันทุกคนนะคะ สามารถปฏิบัติงานได้ทุกๆที่ก็เป็นที่ต้องการอย่างมากๆเลยนะคะ ในการปฏิบัติงานของเราค่ะ
หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล ผู้สำเร็จการศึกษาจะมีความสามารถช่วยเหลือดูแลบุคคลด้านความต้องการขั้นพื้นฐานในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน การป้องกันภาวะแทรกซ้อน และอันตรายต่างๆ ติดตามและบันทึกความเปลี่ยนแปลงอาการ ช่วยจัดเตรียมอุปกรณ์และสิ่งแวดล้อมในการตรวจรักษาพยาบาล ช่วยทำการประถมพยาบาลเบื้องต้นในภาวะฉุกเฉินภายใต้การควบคุมของผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาล หรือการพยาบาลและการประดุงครรภ์ มีทัศนคติที่ดีต่อการช่วยเหลือดูแลบุคคล มีคุณธรรมและจริยธรรม มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในการปฏิบัติงานร่วมกับผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่หริภุญชัยจังหวัดลำพูน เป็นพื้นที่จัดการศึกษาหนึ่งของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในด้านความพร้อม ผมในฐานะที่ ได้รับผิดชอบในการดูแลพื้นที่จัดการเรียนการศึกษาแห่งนี้ เราได้มีการเตรียมความพร้อม ในทุกๆด้านที่เกี่ยวข้องกับ การเรียนการสอน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi รวมทั้งการสอนในลักษณะที่อาศัยสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็น Smart Classroom เราก็ มีรองรับอยู่นะครับ ด้านบรรยากาศของสิ่งแวดล้อม เราก็ได้ จัดสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อนักศึกษา ให้มีบรรยากาศของการเป็น มหาวิทยาลัย นักศึกษาที่จะเรียนที่นี่ มีหอพักรองรับ ค่อนข้างจะสะดวกสบาย ก็อยากจะสร้างความ มั่นใจ อยากจะแจ้งให้ทาง ผู้ที่สนใจนะครับว่า มาที่นี่ท่านจะอยู่แบบ มีความสุข และก็มีความปลอดภัยและได้ความรู้ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจเรียน ทุกประการครับ สวัสดีครับ
หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ภาคปกติ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ งานบริการการศึกษาและพัฒนาคุณภาพนักศึกษา คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า สาม ห้า ศูนย์ สอง ห้า ต่อ หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง ห้า เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เนิร์ส ดอท ซี เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หริภุญชัย จังหวัดลำพูน เฟซบุ๊ก หริภุญชัย ซี เอ็ม ยู
สวยอ่างแก้วเพิดแพล้วเด่นพราวดูดอกทองกวาวใบสักรุ่งพราวสุภสุธา งามยิ่งมหาวิทยาลัยลานนาอิงแอบซบแนบภูผาเหมือนชีวาเราซบรวมกัน เรารักใครร่วมใจเดียวปรองดองแน่นเหนียวรักกลมเกลียวสัมพันธ์เลือดสีม่วงช้างชูคบเพลิงหมายมั่นลุงโรดความรู้สร้างสรรค์ให้เราซึ่งมันดำรง